สวัสดีจ้านักเรียนที่รักของมาสเตอร์ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องหลักการแก้ปัญหานะครับต่อเนื่องกันเลยนะครับ ครั้งที่แล้วมาสเตอร์ได้สอนให้รู้จักการค้นหาปัญหานะครับ เกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับแล้วมีวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างไรนะครับ การแก้ปัญหาเป็นการหาวิธีการแก้ปัญหานะครับ โดยการทำงานให้สำเร็จนะครับ โดยใช้เหตุผลประกอบในการแก้ปัญหาเนี่ยนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นในรอบตัวเรานะครับ มีหลายอย่างมากมายนะครับนั่นเลยก็ต้องทำความเข้าใจกับปัญหาก่อนว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ ครั้งที่แล้วมาสเตอร์ก็ได้บอกไปแล้วนะครับ ส่วนวันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการเขียนขั้นตอนการแก้ปัญหานะครับ ว่าเรามีการเรียงลำดับขั้นตอนอย่างไรนะครับ ต่อกันเลยนะครับแล้วมีการใช้งานอย่างไรนะครับผม เวลาที่เราเขียนออกมาเป็นแบบแผนความคิดเราจะทำยังไงครับ เมื่อนักเรียนเติบโตขึ้นและพบกับปัญหาเดิมๆเกิดขึ้นอีกอาจพบปัญหาใหม่นักเรียนมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรครับอ่ะวันนี้มาสเตอร์มีกิจกรรมจำลองนะครับ ตัวอย่างครับ นักเรียนดูนะครับ การเดินทางของผึ้งไปเก็บน้ำหวาน ถ้าต้องการให้ผึ้งเดินทางไปเก็บน้ำหวานที่ดอกไม้ดังภาพ โดยผึ้งเดินไปข้างหน้าหนึ่งครั้ง จะเคลื่อนที่ไปได้แค่เท่าไหร่ครับหนึ่งช่อง การเดินทางของผึ้งจะต้องเป็นดังนี้ เป็นแบบไหนเอ่ย เรามาดูกันครับ สิ่งแรกเลยในการเขียนแผนผังเรามีคำว่าอะไรครับ เริ่มต้นและคำว่าจบทุกครั้งนะครับลูกเขาบอกว่าเดินไปข้างหน้าหนึ่งครั้งเท่ากับกี่ช่องครับหนึ่งช่อง จากนั้นตรงนี้มีทั้งหมดกี่ช่องครับหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่และคำสั่งสุดท้ายคืออะไรครับ เก็บน้ำหวานคำสั่งที่เราจะใช้ไปข้างหน้าเราจะเขียนคำว่าอะไรครับลูก ใครตอบได้บ้าง ใครตอบได้บ้างครับ เราจะใช้คำสั่งอะไรครับ เพื่อที่จะไปหาไอเนี้ยดอกไม้เพื่อเก็บน้ำหวานเนี่ยใช้คำสั่งอะไรครับ ให้นักเรียนเขียนออกมาให้มาสเตอร์นะครับ โดยเรียนลอกโจทย์นะครับ และเขียนคำสั่งลงมาให้มาสเตอร์ด้วยครับ นักเรียนต้องเขียนคำสั่งของผึ้งนะครับ สั่งให้ผึ้งเดินไปเก็บน้ำหวานเนี่ยนักเรียนใช้คำว่าอะไรนะครับ โดยคำสั่งตรงนี้มันมีอยู่5คำสั่ง แต่มาสเตอร์ใส่ไว้ละ2คำสั่งให้นักเรียนหาเองอีกกี่คำสั่งครับ 3คำสั่งนะครับ ลองดูนะครับ ผึ้งไปเก็บน้ำหวานนักเรียนควรทำไง โอเคครับวันนี้มิสเตอร์ขอจบเพียงเท่านี้นะครับลูก วันนี้ก็คือแบบฝึกหัดนะครับคือการเขียนการวางแผนนะครับการใช้คำสั่งนะครับ ในการแก้ปัญหานะครับเป็นรูปแบบของ ผังนะครับว่าเราจะเริ่มอย่างไรนะครับแล้วจบอย่างไรนะครับ โดยใช้คำสั่ง จากภาพนะครับเหตุการณ์สมมติคือผึ้งไปเก็บน้ำหวานเนี่ยจะใช้คำสั่งอะไรนะครับ วันนี้มาสเตอร์ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับลูก อยากให้นักเรียนทุกคนตั้งใจครับแบบฝึกหัดนี้ไม่ต้องวาดภาพนะครับ แค่ลอกโจทย์เฉยๆ แล้วก็เขียนคำสั่งลงมาในโจทย์ ให้เรียบร้อยนะครับ ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจนะครับเสียงมาสเตอร์วันนี้อาจจะไม่ค่อยดีมาสเตอร์ไม่ค่อยสบายนะครับ ขอให้ทุกคนตั้งใจนะครับขอให้พระคุ้มครองทุกคนนะครับสวัสดีครับ